สวัสดีเช้านี้ที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ สวัสดีวันที่ 26 มีนาคม พศ 2565 ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแม่ริน Rin Switzerland อีกแล้วค่ะ เวลาในตอนนี้ประมาณ 10 โมงนะคะทุกคน วันนี้อากาศดีมากๆค่ะ มีแดด แสงแดดอ่อนๆนะคะ ยามเช้าๆ เช้าสายๆนิดนึง เสียงนกร้องจิบๆอยู่ในสวนผักค่ะ บรรยากาศของสวนผักที่มีหญ้าเริ่มจะสีเขียวมาแล้วค่ะทุกคน สีเขียวมาเยอะแล้วในสวนผักของเรานี่นะคะ นี่ แต่ตรงฝั่งโน้น หมู่บ้านฝั่งโน้นที่ไม่ค่อยได้เจอแสงแดดนะคะ ก็ยังเป็นสีเหลืองน้ำตาลอยู่นะ หญ้ายังไม่เยอะเท่าของบ้านเราค่ะ ฝั่งนั้นเขาจะเจอแดดเฉพาะในช่วงเช้านะคะทุกคน แล้วพอบ่าย 2บ่าย 3นี่แดดก็จะไม่มีแล้วค่ะ เพราะว่ามันจะภูเขามันจะมาบังไว้เนาะ เดี๋ยววันนี้แม่ลินจะพาท่านผู้ชมทุกคนมาดูสวนผักในกระถางที่ปลูกต้นหอมแล้วก็กระเทียมป่าในกระถาง แล้วก็เก็บไว้ในครัวนะคะ วันนี้มาดูกันค่ะว่าจะโตแค่ไหนแล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้นหอมในกระถางของเรา นี่ อันนี้กระถางนี้ล่าสุดเป็นกระถางที่ปลูกวันนั้นค่ะ ที่มีแต่หัวหอมเนาะ ที่มันงอกออกมาค่ะ ก็โตแล้วค่ะนี่ โตแล้วมีอยู่ 5 หัว หัวนี้ก็จะโตแบบเบี้ยวๆนิดนึงค่ะ เพราะว่าเวลาเราเอาวางตรงนี้ฝั่งนี้มันจะมีแสงแดดมาจากหน้าต่างค่ะ เขาก็จะเขาเรียกว่าเอนตัวมาหาแสงแดดเนาะ แล้วเรนก็จะต้องพยายามที่จะนี่สลับข้างอยู่เรื่อยๆค่ะ พอเราสลับข้างแล้วเขาก็จะเอนมาฝั่งนี้ อันนี้เป็นกระถางที่ปลูกล่าสุดนะคะทุกคน น่าจะผ่านไปประมาณเท่าไหร่อ่ะ 1 สัปดาห์นะคะ วันนั้นที่ปลูกนะจำไม่ได้แล้วว่าลงคลิปไปตั้งแต่วันไหน แล้วก็อันนี้ก็เป็นกระถางวันนั้นที่ปลูกแล้วเขาก็เริ่มโตมาแล้วค่ะ อันนี้ใบหงิกใบงอก็มี นี่ค่ะ ตามสถานการณ์ตามสภาพ <laughs> ของแสงแดดที่เจอนะคะ นี่ก็งามแล้วค่ะ เอาไปใส่น้ำพริกใส่อะไรได้แล้ว อันนี้เป็นกระเทียมป่าค่ะที่เก็บมานะ แล้วก็เอามาเสียบๆไว้ในนี้ สวยแล้วค่ะกระเทียมป่า เกิดติดทุกต้นนะคะทุกคน อันนี้ก็กระเทียมป่าค่ะ ก็ติดนะ ติดทุกต้นเลยนี่ อันนี้ก็ออกดอกแล้วค่ะ นี่ ดอกวันนั้นดอกเล็กๆนะ แค่ติดลำต้นมาประมาณลำต้นตรงนี้ค่ะ วันนี้โผล่ขึ้นมาเยอะเลย ติดทุกต้นค่ะกระเทียม ในกระถางนี้ก็ติดนะเดี๋ยวแม่ลินต้องหันฝั่งนี้มาให้ตรงนี้รับแสงแดดค่ะ เขาจะได้โตบ้างนะ ต้นนี้เจอแดดเยอะเยอะกว่าเพื่อน ก็โตกว่าเพื่อน อันนี้เจอน้อยก็โตน้อย เดี๋ยวต้องหันมาฝั่งนี้ค่ะ นี่ก็เหมือนกันกระเทียมป่าเราก็ นี่ออกหัวแล้วค่ะ นี่นะ เออไม่ใช่หัวสิต้องเรียกว่าดอกเนาะ ดอกแล้วค่ะ ดอกนี้ก็โตแล้ว กระถางนี้ก็ติดทุกต้นค่ะ นี่กระเทียมป่าติดทุกต้นเลยนะ เดี๋ยววันช่วงนี้สามีให้งดกินกระเทียมก่อนยังไม่ได้มีโอกาสไปดูกระเทียมป่าที่4ที่5ที่6เลยค่ะ ตอนนี้เจอไว้หลายป่าเยอะมากเลยนะ เมื่อวานนี้ขับรถผ่านเข้าในเมือง มองข้างทางตรงตีนภูเขาอะค่ะ มีป่ากระเทียมเยอะมากเต็มเลย เดี๋ยวมีโอกาสก่อนวันอีก 2-3 วันจะไปดูอีกรอบค่ะ นี่ก็อีกหนึ่งกระถางค่ะ วันนั้นกระถางนี้โตมากแล้วนะ แต่วันนี้จะเก็บค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวใบที่เขาเนี่ยค่ะ ที่เขาโตๆแล้วเขาก็จะเริ่มเหี่ยวเริ่มอะไรเนาะ เราก็จะเก็บเด็ดออกไปใส่คั่วไข่ค่ะ วันนี้จะทำเมนูอาหาร มื้อเที่ยง คั่วไข่ใส่ใบหอมเนี่ยค่ะ ใบหอมที่เราปลูกในกระถางนี่แหละ นี่กินกับส้มตำ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะหุงข้าวเป็นข้าวหอมมะลิผสมกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ผสมกัน นี่ เดี๋ยวจะเก็บให้หมดเลยค่ะ ไอใบหอมที่ใบแบบยาวๆพอเก็บนี่นะ จะเอาให้หมดเพราะว่ามันจะได้มีพื้นที่สำหรับยอดใหม่ ใบใหม่ที่จะแตกขึ้นมาค่ะ นี่นะ ใบเล็กๆเนี่ยค่ะ เขาก็จะได้ขึ้นมา เราก็จะเด็ดอันใหญ่ๆนี่มันออก นี่ มือนี้ก็คือโดนอันนั้นนะคะทุกคน รู้สึกว่าจะเป็นตอนเอาฟืนเข้าในเตาไฟอะค่ะ เตาผิงนะ แล้วก็โดนไฟลวก <laughs> ชีวิตบ้านนอกนะคะ <laughs> สุมไฟก่อไฟมันก็จะประมาณนี้แหละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็หาย นี่ เก็บออกค่ะ เพราะว่ากะว่าเอาไปใส่ไข่ อะไรนะ ไข่คั่วได้สักถ้วยหนึ่งเล็กๆ กินกับส้มตำคนเดียว กินคนเดียวกับส้มตำ นี่แหละเด็ดออกค่ะทุกคน สำหรับแนวทางนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ในต่างแดนนะ เวลา มันปลูกผักไม่ได้ใช่ไหมในหน้าหนาวอะค่ะ เรามีพื้นที่เล็กๆน้อยๆเราก็ปลูกในกระถางได้นะคะ แล้วก็ตั้งไว้ในครัวนั่นแหละ พอเวลาเราจะใช้อย่างเช่นพวกต้นหอม แบบนี้ค่ะ เราก็ สะดวกสบายนะมัน แบบเวลาเราหาซื้อไม่ทันแบบนี้ค่ะ มันติด มันจำเป็นต้องใช้แบบนี้เราก็เอามาเด็ดมาทำกับข้าวทำอะไรได้ สำหรับ หรือว่าจะเป็นครัวตามประเทศไทยก็ได้นะคะ ทุกคนสำหรับคนที่แบบไม่มีพื้นที่เยอะนะ ปลูกในกระถางแบบนี้ก็ได้ค่ะ กระถางสองกระถาง พอเราได้เด็ดมาใช้ เวลาที่ มันหาไม่ทันเราก็เด็ดใช้ได้ค่ะนี่ก็ได้เยอะแล้วนะ นี่นะคะ ได้ กำใหญ่แล้ว แล้วก็จะมาเด็ดตรงนี้อีก นี่อันนี้ก็ <laughs> พันกันเด็ดยากเลยนะ กระถางนี้ นี่ จะได้ขึ้นเนาะ จะได้มีพื้นที่ให้ขึ้นบ้าง ใบเล็กๆนี่เราก็เด็ดออกเลยค่ะ เดี๋ยวตอนบ่ายเขาจะไปดูสถานที่ในสวนจะไปเตรียมสวนไว้ ปลูกผักค่ะทุกคน ทำอะไรเล็กๆน้อยๆไปค่ะ วันๆเรา ก็หานั่นหานี่ทำไปเรื่อยแหละ เราไม่ชอบนั่งอยู่เฉยๆค่ะ นี่นะ โหยเยอะเลย เนี่ยใบที่มันเหี่ยวๆลงนี่ค่ะ เราก็จะเด็ดออกหมดเลยนะ บางใบนี้ยังไม่ได้แก่เลยนะ แต่ว่าเขา ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาจะต้องล้ม ต้องอ่อนตัวลงเหมือนกับใบผักที่เราปลูกในกระถางนี่เขาจะไม่ค่อยได้เจอแดด แล้วเขาจะไม่ค่อยแข็งแรงหรือยังไงก็ไม่รู้ค่ะ นี่นะอย่างเช่นใบนี้มันก็จะล้มลงมา มันก็จะเหมือนเหี่ยวๆ นี่ เราก็ เก็บออกทีละใบเนี่ยค่ะ ใส่กับข้าว จริงๆเราจะตัดก็ได้นะ แต่ว่าถ้าตัดนี่มันก็คือจะหมดเลยใช่ไหม แล้วก็ ค่อยๆ เอา นี่ ใบไหนมันล้มอะค่ะ ก็เอาไป เอาออกมา นี่นะ ใช้พื้นที่ในครัวให้เป็นประโยชน์ <laughs> นี่ เยอะแล้ว นี่ อุ้ยได้สองใบเลยค่ะ มันก็จะดูบางลงใช่ไหมตอนนี้ แต่ต้นนี้กอนี้เก็บไว้ก่อนเอาไว้ใส่ เผื่อวันหลังทำน้ำพริก นี่ กระถางนี้ก็เอาไว้นี่ก่อนค่ะ ยังไม่เก็บนะ ให้มันยาวกว่านี้นิดนึง ต้นเอนี้มะลินน่ะกำลังจะไม่รู้จะรอดหรือจะตายค่ะทุกคน ต้นพลับเนี่ย นี่มันจะเป็นด่างๆ เป็นใบด่างๆ จะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ ต้นพลูด่างนี่ก็ใบนี้เมื่อก่อนวันสัปดาห์ก่อนใบนี้เล็กมาก เริ่มโตแล้วค่ะ เริ่มมีสีมีด่างๆขึ้นมาบ้างแล้ว อ่ะเราก็วางไว้ที่นี่เหมือนเดิมค่ะ เผื่อเขาจะโต ว่านหางจระเข้นี่ก็สวย ต้นนี้ใหญ่ขึ้นมามากแล้วค่ะ โตขึ้นมาเยอะกว่าเดิมเยอะเลยนะ โอเค เก็บผักในกระถางวันนี้ของมะลินนะคะ ทุกคนก็ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะไปใส่คั่วไข่ แล้วก็ตำส้มตำ กินกับข้าวสวยแล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับชีวิตในต่างแดน แม่บ้านต่างแดน Rin Switzerland ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า